น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับ
เอาเสียงดังๆเลยเดียว
ยืนหิวครับ
ชื่อจริงอะไรครับ
ชื่อนาวานมันดีครับ
นะครับเอ๊ะฝึกแบบมากี่ปีแล้วครับ
ไม่ถึงปีครับ
เคยแข่งรายการไหนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เอาได้ข่าวล่าสุดจะไปแข่งขอนแก่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แข่งรุ่นอายุกี่ปีครับ
นะครับ
แข่งกี่ปีครับ
แข่ง10 ปีครับ
อ๋อลงเดี่ยวหรือลงคู่ครับ
เดี๋ยวคู่ครับ
อ๋อคู่กับใครครับ
บีเอครับ
เดียชื่อจริงอะไรครับ
ชนาทิพย์ฟาร์มเบียลาเข้มครับ
แอบโอ้โอ้นี่เหรอครับไทยคู่โอ้มาแล้วครับ
อ๋อ
โอ้น้องชื่ออะไรครับน้อง
บีเอ
ชื่อจริงอะไรครับ
ชนาทิพย์
ยาวๆนามสกุลอะไรครับ
ฟาร์มเบียลาเข้ม
อ๋อฟาเบียโลเคล แล้วถ่ายรูปคู่เลยครับโอ้ชายคู่
ไหนพี่ยองไหน